ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมด้วยเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับอยู่ใน map กาวพีชนะครับผมทุกคนก็ในไลฟ์สดนะครับทุกคนนะก็มีหลายๆคนนะครับผมที่สงสัยนะครับผมว่าพี่ครับเนี่ยพี่ทำอย่างนี้ยังไงให้ผมให้มันเป็นออร่ารอบตัวอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็มีหลายคนมากๆนะครับผมที่สงสัยเนาะก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปบอกกันเลยละกันนะครับว่าทำฮาคิแบบเป็นออร่าอย่างนี้ยังไงนะครับทุกคนโอเคก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ผมก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับโอเคทุกคนก็ไปชมกันเลยครับผมทุกคนไปกันเลยโอเคทุกคนอย่างแรกนะทุกคนเราก็ต้องมีฮาคิก่อนนะครับทุกคนผมขออนุญาตนะผมจะ re stat นะครับผมก็ขอไป re stat ก่อนละกันนะเผื่อทุกคนไม่เชื่อนะครับผม ผมก็ต้องไป re stat ก่อนนะเพราะว่าการที่เราเนี่ยจะมีเจ้าออร่ารอบตัวเนี่ยทุกคนนะครับเราต้องมี defense นะ 3,000 up ขึ้นไปนะครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อไง ดูทุกคนไม่เชื่อผมก็ต้องมา re stat ก่อนนะครับผมโอเคผมก็ขออนุญาตปิดฮาคิเนาะนะครับผมโอเคครับผมปิดฮาคิแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็มา re stat ตรงนี้เนาะโอเคผม re stat อันนี้ devil fruit อันนี้ re stat นะครับนี่ฟรึบปรึบตายครับผมเรียบร้อยผม re stat เรียบร้อยแล้วนะ โอเคทุกคนตอนนี้ stat ผมเท่ากับ0นะครับนี่เท่ากับ0หมดเลยนะโอเคทุกคนก็เนี่ย stat ผม0แล้วนะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับไปสอนไปบอกจุดซื้อไปสอนเลยล่ะไปบอกจุดซื้อฮาคิเกาะก่อนทุกคนให้เรามาหลังเกาะหิเอ้ยไม่ใช่หลังเกาะหิมะนะครับผมเรามาหาหลังเกาะหิมะตรงนี้นะนี่ทุกคนน่าจะตรงนี้เลยนะครับมันน่าเขียนบูโซใช่ไหมนี่ครับผมทุกคนตรงนี้นะนี่ครับหลังเกาะหิมะตรงนี้นะจะมีเจ้าบูโซฮาคิอยู่ทุกคนก็ซื้อมาผมราคาอยู่ที่ 250,000นะทุกคนกดซื้อมานะครับทุกคนนะแล้วพอเรากดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ทุกคนฮาคิคือจะสังเกตตรงนี้เห็นไหมเห็นทุกคนเห็นใช่ไหมครับ โอเคก็เราจะปิดไปทุกคนเดี๋ยวเราจะลองอัพ stat ให้ดูนะผมจะอัพไปที่2999นะ โอเคทุกคนนี่ครับกดอัพไปทุกคนเนี่ยตอนนี้ผมก็มี defense อยู่ที่ 2,999 แล้วนะครับเราลองมาใช้เนาะ นี่ทุกคนแต่ฮาคิเราจะดำทั้งตัวนะผมแต่ก็ยังไม่เป็นออร่าเนาะยังไม่เป็นออร่านะครับทุกคนตอนนี้ฮาคิผมยังเป็นออร่าขออนุญาตปิดฮาคิก่อนนะผมแล้วเราเพิ่มอีกหนึ่งเนาะ1ครับนี่ปุ๊บเป็น 3,000 ครับโอเคแล้วเรากดฮาคิอีกรอบนะทุกคนนะปึ๊บ นี่ทุกคนเป็นไงฮาคิเรานะก็จะเป็นออร่าแล้วนะครับทุกคนแค่นี้นะครับผมง่ายๆเลยทุกคนลืมบอกนะทุกคนว่ากดฮาคิกดตัวอะไรกดตัว B นะครับตัว B นะB boy ทุกคนนี่ครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนโคตรง่ายนะสำหรับอันนี้นะทุกคนผมว่าโคตรง่ายเลยนะครับง่ายจัดๆเลยโอเคทุกคนแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะลองทำเว้ยคือมีเด็กบอกว่านะผมพี่ถ้าเนี่ยเรานะผมเขาเรียกว่ากดฮาคิเต็มตัวไว้ก่อนนะครับแล้วก็อัพ stat เป็น 3,000 นะผม เจ้าผลโมจิของผมเนี่ยจะเป็นสีดำจริงหรือเปล่าผมอยากลองอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวเราลองดูนะทุกคนอยากรู้เหมือนกันว่าอันนี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะเราก็ต้องไปเกาะนู้นนะทุกคนโอ้โหโคตรไกลเลยครับอยู่ไหนวะเฮ้ยเกาะนู้นดิเกาะนู้นนะครับไกลอยู่นะแต่ผมก็มีเรือเร็วอะครับทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เรืออย่างซิ่งอะทุกคนเรือซิ่งอะโคตรซิ่งนะบอกให้คันเนี้ยลำเนี้ยนะครับโอเคไปเลยทุกคนเราจะลองดูนะผมว่าผลโมจิจะเป็นสีดำหรือเปล่านะโอเคครับเรามา restat นะครับผมโอเคขอ restat อีกรอบนึงนะผมเอ้ย save จุดเกิดไปก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องไปไกลนะโอเคครับผม respawn ไว้ตรงนี้ฟึบโอเค restat ปุ๊บโอเคครับผมทุกคนเราตายแล้วเดี๋ยวลองดูนะว่าจะได้จริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะครับเรานะผมก็ต้องอัพ stat ให้เป็น299ปึ๊บยัดไปที่ defense นะครับยัดไปที่ defense เลยนะครับกดฮาคิเต็มตัวเนาะแล้วก็อัพเป็น 3,000 นะครับโอเคอัพเป็น 3,000ปึ๊บอย่างนี้นะครับเราลองใช้ผลโมจิดูทุกคน มันก็ดำอยู่แล้วปะวะ ปึ๊บมันก็ดำอยู่แล้วปะ มันแปลกตรงไหนเนี่ย <laughs> ฮะว่าผลโมจิเป็นสีดำนะครับมันแปลกตรงไหนเนี่ยกดตัว B เพิ่มฟึบมันก็ไม่ได้นะครับทุกคนคือมันไม่ bug เลยนะครับ ไม่ bug เลยเนาะคือแบบนี้ค่อนข้างที่จะดีเนาะเห็นไหมทุกคนไม่ bug เลยนะครับไหนคนบอกว่าได้ไม่เห็นได้เลยโคตรมั่วเลยนะผมโอเคทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนมีเทคนิคความรู้ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้านะผมสวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคน